สู้ยเข้าปราสาทดีกว่า อุ้ยนี่มันรถม้านี่นาเราเข้าดีกว่า อุ้ยออกข่าวกัน มีคนชมแฟนมีชู้แน่เลย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ขอโชคค่ะไม่ ไม่ให้ไม่ ไอชั่ว ลาลาไปดีกว่า ฉันจะถีบนายโทษฐานนายมีชู้ ตายซะ สวยจังเลยอยากได้ขโมยดีกว่า จะสู้กับฉันเหรอแล้วฉันจะฆ่าหมดเลย ตายซะ เธอนั่นแหละต้องตายก่อน ฮึเออ บอกแล้วฉันโหดกว่านายสิบเท่า ไปดีกว่า นั่นมันใครนะเฮ้ยนั่นมันควายไทยนี่นะวาย จะสู้เหรอนางฟ้าฮะ ตบนางฟ้าทุกตัว ฮึเออ สวยงามจริงเลย จะสู้เหรอ Skibidi Toilet หยุดทั้งคู่เลย ไปดีกว่าไปไปไป จบนิทานเรื่องสมหมายแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด